แต่นั่งกินเขาด้วยแกนี่มันฉลาดเนาะ สองคนนี่มันจะเรียกมาหา
บังให้น้องเนี่ย
จับไปให้หน่อย
คนบังให้เนี่ย
จับไปหน่อย
อันนี้จะเป็นเกาะของที่ว่าการอำเภอเก่าของจากทางฝั่งไทยเก่าเมื่อกี้เรามาจากฝั่งมอญ
อ๋อค่ะ
ลูกค้าเราสังเกตจะมีซากปูนและมีถนนคอนกรีตอยู่ในหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซากปูนนี่คือจะเป็นบ้านคนที่มีฐานะจะเป็นกำแพงห้องกำแพงอะไรอะไรพวกนี้ที่รื้อไปไม่ได้แล้วอะครับ
อ๋อเหรอคะ
แรกแรกแรกๆมันจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่าด้วยความที่ว่าน้ำท่วมทุกปีคลื่นมันซัดมันพังมันล้มไปหมดแล้วลูกค้าครับ
อ๋อค่ะ
ที่ลูกค้าเห็นเป็นกองกองนั่นคือเศษปูนหมดนะครับของบ้านคน
ค่ะพี่
ทางหัวเรือทางนู้นก็มีริมน้ำนะฮะ
อืม
ครับผมเมื่อก่อนเป็นพื้นดินหมดครับ เหมือนเขายกภูมิศาสตร์ตรงนี้ฝั่งมอญอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งไทยอยู่ฝั่งขวาไปวางไว้ที่อำเภอ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ถนนที่เข้าตัวเมืองเราก็ท่วมหมดถนนที่ลูกค้ามานั่นคือการไฟฟ้าทำให้ใหม่ครับกับทางหลวง
อ๋อเหรอคะ
ใช่มันก็เลยไต่เขาขึ้นมา
อ๋อ
<laughs> ของเดิมเรามันน้ำท่วมหมดแล้วครับเป็นถนนลูกรังดินแดง
พี่คะนิดนึงเมื่อกี้ฝั่งมอญที่พี่จอดตรงจุดแรกเนี่ยเราสมมุติว่าถ้าเราไปอย่างเงี้ยเราเดินเข้าไปแต่นี่ไม่ได้ไปนะพูดถึง
ครับ
คือถ้าเราเข้าไปที่วัดเราเดินไปชมหมู่บ้านมอญแต่ละหลังๆนี่เขาให้เดินได้ไหม
เดินได้ครับ
อ๋อแล้วเขามีของขายแบบแปลกๆเหมือนกับ
มันจุดของขายคืออยู่ที่หัวสะพานฝั่งมอญเท่านั้นครับอุดมสุขครับ
อ๋อเขาจะไม่ขายเกะกะพวกนี้อ๋อ
ไม่เมื่อก่อนนู้นมีลูกค้าเมื่อก่อนนู้นเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วมีนะครับแต่ว่าตอนนี้คือท่องเที่ยวมันเข้ามา
ค่ะอ๋อ
เลยเจริญไปหมดแล้ว
อ๋อ อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
อันนี้เมื่อก่อนเป็นอดีตต้นไม้ยืนต้นเลยนะครับไม่มีใครมาปักไว้แล้วต้นไม้หรือว่าตอไม้แบบนี้
อืม นี่ไงมีตะข่ายด้วย
แล้ววัววิ่งแทบจะไม่ได้มีเยอะมากๆเลยลูกค้าครับ
ค่ะอ๋อ
แล้วมันหายไปไหนหลวงพ่อขออนุญาตทางอุทยานตัดไปสร้างสะพานมอญหรือว่าสะพานไม้
อ๋อ
ไม่ได้ตัดจากในป่านะครับเอาไม้ที่รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนนี่แหละมันเหลือจากการสัมปทานป่าไม้ด้วยเวลาหน้าแล้งหลวงพ่อก็เลยขอไปตัด
ค่ะ อ๋อ ก็หนูดูว่าจากพื้นดินที่เขามีดินอยู่อะต้นไม้ทรัพยากรทางธรรมชาติของเขาอะเยอะมาก
มา <laughs> ครับผม
เยอะแล้วก็มันยังแน่นอยู่เลยอะ
ครับ
อืม
ไม้ที่สร้างสะพานมอญหรือสะพานไม้ไม้ที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนยืนต้นตาย
ค่ะ
สัมปทานป่าไม้เขายังเหลือให้เอาไปใช้ได้ครับก็เลยให้ตัด
อ๋อ
ไปนั่งเรือไปตัดงมไปตัด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเอาไปใช้
ค่ะอ๋อที่ไปสร้างกันตรงจุดนั้น
ใช่มันก็จะดูเหมือนโล่งๆเลยที่เรือวิ่งวิ่งเมื่อก่อนคือตอไม้เยอะมากต้นไม้เยอะมาก
ค่ะ อ๋อ
ต้นไม้ที่ยังคงเหลืออยู่คือมันไม่ได้มาตรฐานมันต้นงอมันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็ง
คือมันไม่แข็งแรงพอที่ไปทำอะไรได้หรือว่าไปสร้าง
ใช่
ต้นไม้คือผ่านเนี่ยต้นอย่างเดียว
อะไรต่างๆที่มีผลประโยชน์ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แม่งใจดีเขาแหละ
บ้านเขาอะ ทรัพยากรทางธรรมชาติยังเยอะแน่นนะ ฝั่งไทยทางนู้นมอญแล้วนะ กะเหรี่ยง
ออกมาเรีย
กะเหรี่ยง กะเหรี่ยงเป็นซองกะเรียไงแม่น้ำซองกะเรียแล้วก็บีที่
แม่น้ำไม่ได้ใหญ่เหมือนเป็นลำธารใหญ่ๆจากตากเลยนะเป็นลำห้วยเล็กๆมาใหญ่อะไรเขต
อ๋อค่อยๆไหลมาเป็นแม่น้ำก็คือหนึ่งในแม่น้ำนั้นก็ไหลมาตรงนี้เหมือนกันก็เลยเป็นสามประสบ
ใช่ เป็นห้วยเล็กๆมาใหญ่กว่าในเขตกาญ
อื
ก็คือซองกะเรียบีคลี่ดันตีบรรจบนี่เขาเรียกว่าแม่น้ำสามประสบ
ม ซองกะเรีย
สามประสบเป็นต้นกำเนิด
คือสามสายมาเจอกัน
สามประสบ
ซองกะเรียบีครี
รันตี
รันตี
สามประสบเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแควน้อย
อ๋อ
ครับ
ซองกะเรียบีครีรันตีเป็นสามประสบของแม่น้ำแควน้อย
รันตีครับผม ครับเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแควน้อยครับ
อ๋อเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแควน้อย
ครับผม
ในโบสถ์ยังมีพระอยู่ไหม
รันตีนี่มาจากเส้นเล็กๆของทางตากนะเนาะ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้โบสถ์เดินได้ลูกค้าเดินไหมครับ
ถึงพม่า ไม่เป็นไรค่ะ
เดิน
ในโบสถ์ยังมีพระอยู่ไหมครับพี่
ไม่มี
อ๋อ
ใครอยากลงไปเดินไหมคะ
ไม่ครับอยู่บนเรือเนี่ยครับ
แต่ต้องให้ข้อมูลนิดนึงวัดที่สองลูกค้าต้องเดินขึ้นเขา200 เมตรซึ่งมันสามารถดูบนเรือได้นั่นคือเป็นวัดสมเด็จวัดไทย วัดสมเด็จวัดไทยปัจจุบันคือวัดไหนวัดที่มีพระนอนนะครับ
ค่ะ
วัดเก่าเขาอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะไปกันตรงที่มีแนวป่าและมีผ้าใบสีน้ำเงินน้ำเงินอยู่ครับ
ค่ะ
วัดที่สามวัดกะเหรี่ยงครับลูกค้าสามารถ
อ๋อ
ตรงนู้นแม่งสวยจัดนะ
ดูบนเรือได้เลยสามชนเผ่าที่อยู่ในตัวอำเภอสังขละหลัก
ดูดิ มองไปดิ
มอญไทยกะเหรี่ยง
อ๋อ
สามชนเผ่า หลักๆนะครับ
ค่ะ
อยากเห็นกะเหรี่ยง
พี่แล้วอันนั้นที่เขาทำเป็นสีสีนั่นคือเขาเรียกอะไรคะ
ไหนครับตรงเสาได้ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ที่ขึ้นเป็นสีเขียวสีขาวสีอะไร
อันนั้น ด้วยความที่ว่าเขาย้ายทั้งตัวอำเภอจะมีชุมชนชาวมอญกลุ่มหนึ่งที่ไม่ยอมย้ายไปที่นู่นอยู่บนเกาะนี้มี40หลังคาเรือนการสัญจรคือทางเรือเท่านั้น
อ๋อ
เขามีวัดเล็กๆอยู่วัดหนึ่งอยู่บนเขาลูกนี้ฮะ40หลังคาเรือน
ค่ะ
จ่ายตลาดเรียนหนังสือรักษาพยาบาลต้องนั่งเรือหางยาวไปที่อำเภอ
อ๋อ
ไม่มีถนนเข้ามานะครับไม่มีน้ำประปาไม่มีไฟฟ้า
อ๋อ ค่ะ
ไฟก็จะเป็นโซลาร์เซลล์เอา
อ๋อใช้โซลาร์เซลล์
อันนี้ครับ
น้ำก็ใช้น้ำในแม่น้ำแต่ว่าเป็นเครื่องกรองหมดแล้วครับแบบกรองต้ม
อันนี้ที่เขาพี่
ก็เหมือนกับถ้าเป็นบ้านเราคือน้ำบาดาลดึงออก
คะ
ครับ
ไปเขาใช้
พี่
ครับ
อยากทราบว่าที่อยู่เนี่ยเขามีโฉนดที่ดินไหม
ลูก
อากาศเย็นมาก
ตาม